Okay, let's go.
ไม่เจอนานเลยนะ
เออ
ใครมีอะไรอยากฝากคำถามออกมา เซฟไปเลยนะคะ อยากให้พูดถึงเรื่องงานวันนี้หน่อยที่มาร่วมงานแถลงข่าวค่ะ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไง
ก็ งานวันนี้นะครับคือ TUFF 2025 นะครับ ก็เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นการจัดคลาสออกกำลังกายระดับเอเชียเลย แล้วก็จัดขึ้นที่ไอคอนสยาม ซึ่งงานนี้ก็คือบอกเลยว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นออกกำลังกายยังไง รู้สึกไม่ได้ชอบที่จะไปออกกำลังกายด้วยตัวเอง จริงๆงานนี้จะบอกว่าเหมาะมากเพราะว่าเราคือทำเป็นคอนเสิร์ตที่ได้สุขภาพ
อืม
ทุกคนไปคอนเสิร์ตแล้วอาจจะแบบมีเต้นมีอะไรบ้าง แต่บางคนอาจจะไม่ได้เต้น งานนี้มีโอกาสได้เต้นแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าแสดงออกอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเพื่อนเยอะ เราจะมีเขาเรียกว่าคุณครูเนี่ยมากเลย แล้วก็มีคนมาเขาเรียกว่ามาเต้นร่วมกับเรามาทำร่วมกับเราแล้วก็คลาสมีเยอะมากมีให้เลือกด้วยใครที่แบบเป็นสาย clean สายเขาเรียกว่าอะไรนะ ลดน้ำหนักก็ต้องเป็น body step ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยนะครับพูดเลยว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคนที่อยากเริ่มต้นออกกำลังกายครับ
อืม
ค่ะ แล้ว
ผมเหรอครับเอาจริงๆก็ คือผมเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะก็เป็นสายฟิตเนสอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะพอมีงานนี้ขึ้นมาก็จริงๆแล้วดีใจที่แบบอุ๊ยฟิตเนสเข้าเราแล้วก็พอได้มางานเนี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็มีคลาสในใจอยู่แล้วแล้วก็เล่นคลาสบ่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะพอได้มาร่วมกับสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้วเราก็อินมากขึ้นแล้วก็ดีใจที่แบบมีงานนี้เกิดขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนที่แบบอุ๊ยอยากเริ่มออกกำลังกายอยากดูแลตัวเองเนี่ยครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็อยากให้มาร่วมงานครับ
ใช่
แล้วส่วนตัวแล้วอะค่ะ ปกติแล้วออกกำลังกายประเภทไหน
ผมนะครับหลักๆจะเป็น weight ครับจะเป็น weight ซึ่ง
เล่นกล้าม
ใช่ครับซึ่งคลาสที่ผมเข้าก็จะเป็น body pump อย่างเงี้ยฮะปั๊มปั๊มปั๊มอย่างเดียวแล้วก็มี cardio ก็คือเป็น RPM ก็คือปั่นจักรยานใช่เพราะว่าการปั่นจักรยานเนี่ยจะทำให้เราเหมือนสลายไขมันแต่ว่าไม่ได้ลดกล้ามเราจนแบบดูลีบเกินไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วส่วนเราต้องออกกำลังกายประเภทไหน
คือ ปกติเราจะแบบแกรมๆเป็นวิ่งวิ่งแบบเขาเรียกว่าเน้นสบาย
อืม อืม
อันนี้คือของปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ก็คือก็ยัง train วิ่งอยู่ แต่ว่าก็จะเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นbody pump
ค่ะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่มี muscle ที่สวยงาม มันทำให้เวลาเราถ่ายรูปใน Instagram เนี่ยมันจึ้ง ผมเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนที่สัมภาษณ์เลยบอกว่าเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยถ้ามีสุขภาพร่างกายที่ดี มันจะส่งผลให้สุขภาพจิตดีขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนอีกรอบนึงนะ TUFF 2025บอกเลยว่ามันเจ๋งมาก มันเหมาะกับทุกคนเลย
ปกติแล้วอาทิตย์หนึ่งออกกำลังกายกันบ่อยไหมคะ
ถ้ามีเวลาก็จะมาเนาะ
ของผม สำหรับผมคือ พยายามมาทุกวันถ้าว่าง เพราะว่าก็น่าจะรู้กันแหละเนาะว่าเวลาทำงานเนี่ยฮะมันจะเป็นเวลาที่แบบ
ใช่
ไปเลยทำงานเลยแล้วก็กลับบ้านนอนเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการทำงานทุกๆวันติดต่อกันแล้วเนี่ยมันทำให้เนื้อเราแบบหายอยู่แล้วร่างกายแล้วแฟบอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เล่นกล้ามจะรู้กันดีเนาะเพราะฉะนั้นเราเวลาที่เรามีเวลาว่างเนี่ยฮะก็อยากจะมาให้ได้บ่อยที่สุด ถ้าว่างหนึ่งอาทิตย์ก็มาหนึ่งอาทิตย์เต็มเลยใครบอกให้พักไม่พัก อยากออกกำลังกายอะไรเงี้ยใช่ครับ
ผมก็เหมือนเขาเลยเพราะว่าถ้าเขามาผมก็มาเพราะผม คือเป็นคนขี้เหงา ไม่ใช่ว่าแบบติดเขานะแต่คือเป็นคนขี้เหงาอยู่แล้วเวลาไปไหนต้องมีเพื่อน พอเวลาเขาไปฟิตเนสเราก็จะไปด้วยแต่เราก็จะแยกกันเขาก็จะไป weight เราก็จะไปวิ่งของเราอย่างเงี้ยถ้าหนึ่งอาทิตย์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาทุกวันเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยก็เลยต้องเตรียมพร้อมสำหรับโปรเจกต์ใหม่ด้วย
ขายของละ
บอกได้ไหม
แอบมาขายของ
อะไรนะ
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
บอกได้บอกได้เลยอ่ะของเพื่อน
โปรเจกต์อะไรขายของหน่อย
แวะมาขายของ จริงๆผมกำลังจะมีถ่ายทำเรื่องตาโขนครับก็นี่เริ่มเวิร์กช็อปกันแล้ว เรียบร้อย ก็จะเริ่มถ่ายทำเมื่อ น่าจะต้นเดือนหน้า ต้นเดือนไปเดือนหน้าอย่างเงี้ยครับก็จะเริ่มถ่าย
ทำการบ้านเยอะ
เยอะเป็นหนังเรื่องแรกด้วยของผมแล้วก็ของค่ายสตาร์เตอร์ด้วย ก็ทำให้ทุกคนเครียดแล้วก็แบบ อยากทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบทุกอย่างมันละเอียดนิดนึงครับมันก็เลยจะเครียดจริงๆ เราจะเริ่มถ่ายตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก็ย้ายมาเพราะว่าอยากทำทุกอย่างให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยก็คิดว่า ทุกคนเห็นแล้วอาจจะชอบแน่ๆเพราะผมรู้สึกว่าผมรู้สึกชอบ
ตอนนี้ใกล้กำหนดแบบ on air หรือยังหรือว่ายังอยู่ในแค่ขั้นตอนอันนี้อยู่
ตอนนี้ล็อกหลวมๆไว้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อันนี้รอทางผู้ใหญ่เขาบอกดีกว่า
ได้ มีไหมมีขายของกับเขาไหมโปรเจกต์
มีละคร800เรื่อง อันนี้เป็นในมโน คือจะมีซีรีส์เรื่องใหม่
คุณนายมโนแล้วคุณนายมโน
จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อว่า Be My Soulmate นะครับ ก็จะได้ถ่าย pilot เร็วๆนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันคิดว่าน่าจะภายในปีนี้แหละ เพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้มัน
อ่า
มีแฟนๆแบบเขาเรียกว่าอยากให้เกิดขึ้นเยอะอะไรเงี้ย ก็พวกเราก็พยายามปรับบทปรับอะไร แล้วอย่างเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าเป็น big project เหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในขั้นตอนการเวิร์กช็อปแล้วก็การปรับบทให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ Be My Soulmate
เป็นเรื่องที่ทำให้เราตัดผม สั้น
จริงว่า
ใช่
ขนาดนี้
คือหมายถึงจะตัดสั้นกว่านี้อีกหรือว่า
แล้วก็
อันนี้ก็มันคือการอยู่ในกระบวนการของการเขาเรียกว่า fitting ต่างๆเนี่ย
ใช
อ่าไอ้ต้อ่งรอดู
ฮะไม่แน่ใจเหมือนกันใช่อันนี้ก็คือเป็นการตัดครั้งแรกด้วย
ใช่ ใช่ปีใหม่
ก็ถ้าเขาไม่พอใจ
ปีใหม่เรื่องใหม่เราก็ต้องใหม่ตาม ใช่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยที่เข้าฟิตเนสเพราะว่าในเรื่องใหม่ก็มีความแบบเขาเป็นนักกีฬายูโด
อืม
ผมก็เป็นแบบเขาเรียกว่าหนุ่มที่ว่า ดูแลสุขภาพอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าการเข้ามาฟิตเนสเฟิร์สก็ตอบโจทย์มาก
ผมรู้สึกว่า
งั้นฝากแฟนๆหน่อยบอกว่าระหว่างนี้แบบให้ติดตามเราช่องตรงไหนอะไรยังไงหน่อย
ได้เลยครับก็ จริงๆ ทุกคนก็จะรู้แล้วเนาะอยากให้ทุกคนติดตาม ผ่านช่องทางส่วนตัวพวกเรานะครับ ชื่อว่า moslhong ทุกแพลตฟอร์มเลยของแบงกี้ก็แบงค์ ISBANKY ทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ จะมีประกาศงานต่างๆ ตารางงานต่างๆ แล้วก็อัปเดตทุกอย่างต่างๆ ที่ค่าย Star Hunter Entertainment ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ
ค่ะ
อยากจะฝาก TUFF 2025 ด้วยนะครับ บอกเลยว่า มัมหมี่ทุกคนกินเยอะนะเห็นตลอดในโซเชียลต่างๆ วันนี้เราจะชวนมัมหมี่เนี่ยมาออกกำลังกายมามีสุขภาพที่ดีร่วมกันนะครับ ก็เขาเรียกว่ามีความสุขแล้วก็ต้องมีร่างกายที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นก็ TUFF 2025กำลังเปิดรับอยู่ เข้ามาสมัครกันเยอะๆแล้วเจอกันแน่นอนนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
insert หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ